ทางที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์นั้นมีอยู่ทางเดียว ก็คือทางที่ พระศาสดา ได้ทรงวางไว้ก็คือสติปัฏฐานสี่นะครับ ถ้าเราปรารถนาจะพาตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง ก็ต้องปฏิบัติวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานสี่ ชีวิตก็จะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ชีวิตที่ไม่มีการปฏิบัติธรรม เหมือนกับแผ่นดินที่ว่างเปล่า เหมือนกับภาชนะที่ปราศจากอาหาร ย่อมหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรม แม้จะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็ยังดีกว่าผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม แม้จะมีชีวิตอยู่ถึง100 ปีนะครับ วัฏสงสารก็คือการเวียนว่ายตายเกิด เปรียบได้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มองไม่เห็นฝั่ง บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างหลงแหวกว่ายวนเวียนอยู่ใน ห้วงมหรรณพนั้น อย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง แต่ถ้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนบรรลุมรรคผล แม้เพียงขั้นต่ำ เป็นพระโสดาบันอริยบุคคล ก็เท่ากับว่า ได้ว่ายลัดตรง ไปสู่ฝั่งของมหาสมุทร มองเห็นฝั่งรำไรอยู่ข้างหน้า เมื่อว่ายต่อไป ได้ปฏิบัติวิปัสสนาอีกไม่ช้า อีกไม่นานก็จะลุถึงฝั่ง คือพระนิพพานได้ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไป การได้เห็นพระอริยะก็ดี การได้เข้าหา พระอริยะก็ดี ยังไม่ประเสริฐ เท่ากับการทำตนให้เป็นพระอริยะนะครับ ฉะนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายต้องภาคเพียรพยายาม ทำในสิ่งที่เป็นสาระ พยายามทำสิ่งที่ ติดตามไปไม่ได้ให้เป็นสิ่งที่ติดตามได้ พยายามสลัดตน ให้พ้นจากภาระอันหนัก ที่ได้ติดตามเรามาตลอดสังสารวัฏอันยาวนาน เพื่อเข้าถึงจุดจบของชีวิต อันมีพระนิพพานเป็นที่สุด สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงพร่ำเตือน สาวกของพระองค์อยู่เป็นประจำว่า นิพพานก็มีอยู่ ทางไปนิพพานก็มีอยู่ เราเป็นผู้